คุณนายกไปคุณอภิสิทธิ์ไปวีนี้
นอกจากว่าสร้างเหมือนเดิมก็จะ
ตำบลหนองปลาไหลนะครับขณะนี้
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งซึ่งอยาก
อันนี้เลยมานี้
รูดรับและพับลูกเลย
เสียวเสียวเสียว
ใช่ครับแล้วก็อันนี้เขื่อนตัวนี้ไม่ได้ฝายตัวนี้ฝายที่
นี่บ้าน
มาตอนข้าวเลยเนาะ เลยขาดเลย
ครับผม
มันแรงมากคือตรงเนี้ย
คือเดินไปทางนี้ไง
มีทางไหมคะท่านถ้าลองไปทางนี้ตรงไปเนี่ยเหมือนที่เราตรงไปเนี่ยแล้วก็ข้ามไป
แล้วก็เลี้ยวนี่
ค่ะ
กับรองอลงกรณ์เราไม่มีอะไรกัน
เพราะเมื่อก่อนมีเคยข่าวลือว่ามี
ว่าจริงๆแล้วขณะนี้เนี่ยพื้นที่ที่มีอ่างเก็บน้ำมีฝายนะครับควรจะต้องเร่งสำรวจนะครับว่ามีจุดใดที่มีความเสี่ยงนะครับเพราะว่า อย่างเหตุที่เกิดที่นี่นะครับก็ไม่เคยเกิดมาก่อน แล้วก็ทำให้การคาดการณ์หรือการเตือนเนี่ย กระชั้นมากนะครับที่เราคุยกับประชาชนเนี่ยอาจจะแค่10 นาที15 นาทีนะซึ่งก็เป็นอันตรายเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย หน่วยงานที่ดูแลอ่างเก็บน้ำดูแลฝายเนี่ย ถ้าสามารถที่จะสำรวจแล้วก็มีการเฝ้าระวังติดตาม ก็จะมีความจำเป็นมากนะครับเพราะว่า จากนี้ไปเนี่ยเราก็ยังเห็นได้ชัดว่าดินฟ้าอากาศก็ยังไม่น่าวางใจ
ผลกระทบที่มันจะตามมาอย่างพอฝายตรงนี้แตกเนี่ยก็จะกระทบกับเรื่องบ่อบาดาลของชาวบ้าน
ถูกต้องครับตอนนี้ก็ ทางกระทรวงก็คงจะต้องเร่ง คิดถึงมาตรการที่จะรองรับนะครับไม่เพียงแต่เฉพาะที่จะฟื้นฟูซ่อมแซมแต่ว่าการบริหารจัดการในเรื่องของน้ำเนี่ยจะทำอย่างไรต่อไป
ตอนนี้ดูเหมือนว่ารัฐบาลเนี่ยยังเตรียมการเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบที่ตามมาหลังน้ำท่วมเนี่ยน้อยเกินไปหรือเปล่า
พรุ่งนี้เนี่ยที่ผมใจ ในครม.เงาก็คือการเสนอแนะเรื่องเกี่ยวกับระบบ นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ในแต่ละพื้นที่เนี่ยความต้องการจะมีความแตกต่างหลากหลายมากขึ้น เราจะเห็นว่าแม้กระทั่งในจังหวัดเดียวกันเนี่ยแต่บางพื้นที่ก็จะต้องเข้าสู่ระยะของการฟื้นฟู บางพื้นที่ก็ยังจะต้องเฝ้าระวังป้องกัน นะครับแล้วก็กำลังต้องประสบกับปัญหาที่รุนแรงขึ้นอย่างนี้เป็นต้น นะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยการแยกแยะตรงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนนักครับ
แนวทางบริหารที่มันจะทำให้เกิดประสิทธิภาพ แล้วก็ทั่วถึงกับประชาชนได้เนี่ยควรจะแบ่งแยกยังไง
คือรัฐบาลได้มีการมอบรัฐมนตรีไปดูเป็นรายพื้นที่นะครับแต่ว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็คงจะต้องมี แนวปฏิบัติ ที่จะสามารถดูแลอย่างที่ผมบอกคือปัญหาที่มันหลากหลายมากขึ้นได้นะครับแล้วก็คงจะต้องแบ่งความรับผิดชอบคนทำงานให้ชัดเจนขึ้นนะครับคือถ้าสมมุติว่าให้พื้นที่ดูแลเนี่ยเช่นจังหวัดหรือท้องถิ่นเนี่ยเขาต้องดูทุกเรื่องนะครับตั้งแต่ตอนก่อนเกิดเหตุไปจนถึงหลังเกิดเหตุแต่ว่าความต้องการเนี่ยมันหลากหลายถ้าเกิดสามารถเริ่มแบ่งกลุ่มแบ่งคนนะครับให้รับผิดชอบแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องไปเนี่ยน่าจะทำให้มีประสิทธิภาพได้มากขึ้น
แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าเขาไปยึดอย่างเช่นมีบางระกำโมเดลแล้วคิดว่าทุกพื้นที่จะแก้ปัญหาได้เหมือนกันหมด
ผมก็ยังไม่อย่าไปติดยึดเลยครับผมว่ามันเป็นเรื่องคำพูดนะครับไปสร้างคำพูดขึ้นมาแต่ว่าในความเข้าใจของคนทำงานจริงๆเนี่ยก็ไม่ชัดเจนนะครับว่าตกลงไอ้ที่บอกว่าบางระกำโมเดลมาใช้จากพื้นที่ไหนก็ตามจะใช้อย่างไรนะครับเอาความเป็นจริงดีกว่านะครับกับปัญหาที่เกิดขึ้นว่าเมื่อบางพื้นที่มีความต้องการอย่างนี้บางพื้นที่อยู่ในอีกระยะหนึ่งเนี่ยจะแบ่งการทำงาน แบ่งความรับผิดชอบเป็นอย่างไร